สวัสดีครับวันนี้ผมช่างเบลนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำการวิธีการ add ตัวอุปกรณ์ Magnetic Door Sensor นะครับผมเข้ากับตัวแอปพลิเคชัน LINE Notify นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนเริ่มต้นกันเลยนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมอันนี้นะครับตัวอุปกรณ์เนี่ยก็ นะครับจะเป็น 2 ตัวลักษณะเป็นตัว Magnetic กับตัวแม่เหล็กปกตินะครับผมก็ให้เรานะครับถอดฝาของตัวอุปกรณ์ออกมาก่อนนะครับด้านในก็จะใช้เป็นถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยนะครับผมทำการ ถอดถ่านออกนะครับ ครั้งแรกก่อนเพื่อเราต้องการที่จะรีเซ็ตอุปกรณ์ให้จับสัญญาณ Wi-Fi หน้างานก่อนครับครั้งแรก วิธีการรีเซ็ตเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ถ่านกลับเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะต้องเอาไอ้ตัวแม่เหล็กตัวนี้นะครับ วาง อย่างนี้ครับวางปิดวางเปิดอุปกรณ์ประมาณ 5 ครั้งแล้วตัวอุปกรณ์เนี่ยเขาจะปล่อย Wi-Fi ออกมาชื่อสัญญาณ Wi-Fi ทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรีเซ็ตนะครับผมใส่ถ่านเข้าไป นะครับ ใส่ถ่านเข้าไปอย่างนี้แล้วนะครับผมจากนั้นก็ รีเซ็ตนะครับโดยการวางแม่เหล็ก 1 2 3 4 5 อย่างนี้จบนะครับผมก็ปิดฝาอุปกรณ์ได้เลยนะครับสังเกตนะครับก็ไฟ LED ที่ตัวอุปกรณ์เนี่ยเขาจะกระพริบติดนะครับผมกระพริบติดตรงนี้นะครับแล้วเรามาดูที่ตัวโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาชื่อว่า HMS อะไรเนี่ยนะครับผม Mac WI A661D อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็น Wi-Fi ที่อุปกรณ์ปล่อยมาเราก็เอามือถือของเราไปจับ Wi-Fi หน้างานของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ที่มันปล่อยออกมาจากนั้น ก็จะเป็นหน้าล็อกอินนะครับผมให้เราเลือกภาษา หรือว่าเลือกในการตั้งค่า Wi-Fi ของตัวอุปกรณ์อันดับแรกหน้าแรกนะครับตั้งค่าสัญญาณเตือนภัยประตูวันนี้เลือกภาษาเริ่มต้นก่อนเราใช้เป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นอุปกรณ์จะทำการค้นหา Wi-Fi หน้างานก่อนนะครับจะใช้เป็น Wi-Fi ตัวไหนอันนี้ผมจะ connect Wi-Fi ที่ชื่อว่า หัวเว่ย Mate 10 Pro นะครับผมใส่รหัส Wi-Fi ของเรานะครับ1 2 3 4อันนี้ก็ยึดตาม Wi-Fi หน้างานที่บ้านของเรานะครับจากนั้นเราก็กดเชื่อมต่อ นะครับ อุปกรณ์จะทำการลิงก์เชื่อมต่อไปที่ Wi-Fi ของหน้างานของเรานะครับตัวอุปกรณ์เจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอเขาเชื่อมต่อสักครู่หนึ่ง นะครับก็จะดูสัญลักษณ์ ดูสัญลักษณ์สีแดงตรงที่แท็บบาร์ด้านล่างเป็นหลักนะครับรอเขาเชื่อมต่อเสร็จใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับผม จะสังเกตนะครับพอเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมาหน้าสแกน QR code ตรงนี้นะครับแล้วก็รหัสตัวเครื่องตัว QR code ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรา มาสแกนที่ตัวในใบคู่มือของเราก็ได้แต่สำคัญเลยคือรหัสตัวอุปกรณ์นะครับที่เป็น F301A66D ตัวนี้นะครับเราต้องคัดลอกเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับเราคัดลอกเสร็จแล้วเสร็จสิ้นการใช้งานตัวนี้แล้วนะครับผมอุปกรณ์ตัวนี้ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi หน้างานแล้วเราได้โค้ดมาแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรามาที่แอปพลิเคชัน LINE ของเราเลยครับนะครับแอปพลิเคชัน LINE นะครับ นะครับแอปพลิเคชัน LINE ของเราตรงนี้นะครับ ให้เรามาเลือกนะครับในหัวข้อเพิ่มเพื่อนเพื่อที่จะสแกน QR code นะครับผม เพื่อที่จะมา add เพิ่มเพื่อนเข้ากับตัว HI-VIEW Notify อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะผมเลือกตัว QR code นะครับ แล้วจากนั้นก็สแกนที่ตัวคู่มือของเรา สังเกตว่า HI-VIEW Notify Center นะครับ เราต้องการจะ add เพื่อนไหมเรากด add เข้าไปได้เลย Add เพื่อนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะเป็นเพื่อนกับตัว HI-VIEW Notify Sensor ตรงนี้แล้วนะครับ สังเกตด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า about device นะครับ เรากดตรงที่ about device หนึ่งครั้งแล้วเรามาเลือกคำว่าเพิ่มอุปกรณ์ นะครับ พอเราเลือกเพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ตัว Line เนี่ยก็จะแจ้งเตือนว่าอยากให้ Line Notify ของตัว HI-VIEW Notify ของเราเนี่ยอนุญาตไหมให้เราอนุญาตไปได้เลยนะครับ กด allow ได้เลย จากนั้นนะครับผมเมื่อเรา มาถึงหน้าเมื่อกี้เรากด allow เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็จะมาหน้าที่เราจะต้อง add device เข้าไปก็เมื่อกี้นะครับผมมันจะมีตัวโค้ดนะครับที่เราคัดลอกมาจากตัวในการเชื่อมต่อเจ้า Magnetic เมื่อกี้นะครับ เราก็ ไม่มีอะไรครับแค่มา Ctrl V กดวางได้เลยแล้วอย่างนั้นเราก็กด add device เข้าไปนะครับ พอกด add device เข้าไปตัวอุปกรณ์จะถามให้ set device name เพราะฉะนั้นเราอาจจะ set device name เป็นอะไรก็ได้ประตูหน้าบ้านประตูหลังบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่าประตูหน้าบ้าน อ่ะตรงนี้เข้าไปนะครับผมอ่ะ confirm เข้าไปเรียบร้อยนะครับ สังเกตก็จะขึ้นว่า add success นะครับผมอ่ะอุปกรณ์ประตูหน้าบ้านก็ออนไลน์แล้วนะครับผม อันนี้นะครับเรียบร้อยนะครับผมเมื่ออุปกรณ์ตรงนี้เรา add เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่านะครับ เราจะมีเพื่อนที่ชื่อว่า Line Notify เข้ามาเลยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะ บอก trigger นะครับผมเดี๋ยวเราจะทดสอบดูในการ ลองแยกแม่เหล็กออกจากกันนะครับอ่ะ ปิดแม่เหล็กก่อนนะครับ อันนี้ปิดแม่เหล็ก นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีไฟ trigger ขึ้นมาทีหนึ่งนะครับ จากนั้น นะครับ ตัว อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ผมเขาก็จะส่งในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับ เข้ามาที่ Line Notify ตรงนี้สังเกตว่าเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับHI-VIEW Notify Center นะครับผม status ประตูหน้าบ้านก็คืออุปกรณ์ประตูหน้าบ้านของเราเนี่ยปิดอยู่นะครับ เมื่อเวลาเท่าไหร่แบตเตอรี่ในอุปกรณ์สัญญาณ Wi-Fi เป็นไงบ้างนะครับ สัญญาณดีไม่ดีเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนกันแล้วลองเปิดประตูอีกทีนึง แยกแม่เหล็กออกนะครับอ่ะ ลองดูนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ รอสักครู่หนึ่งความเร็วในการแจ้งเตือนขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับผมแล้วก็ความเร็วอินเทอร์เน็ตมือถืออันนี้ของเราด้วยอ่ะลองดูเห็นไหมครับมาแล้วใช้เวลาเต็มที่เลยไม่เกิน 10 วินาทีนะครับ เห็นไหมครับประตูหน้าบ้าน open นะครับเมื่อเวลาไหนช่วงเวลาไหนแค่นั้นเองนะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ การ add ตัวอุปกรณ์ตัวMagnetic นะครับเข้าเชื่อมต่อกับและแอป Line Notify นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ